สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านพลเอกลอยออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐได้กล่าวต่อที่ประชุมคณะกรรมาธิการบริการด้านอาวุธของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ เกี่ยวกับการที่อินเดียซึ่งเป็นประเทศผู้นำเข้าอาวุธยุทโธปกรณ์รายใหญ่ที่สุดของโลกยังคงเดินหน้าซื้อหาอุปกรณ์ดังกล่าวจากรัสเซียว่าไม่ใช่เรื่องที่จะส่งผลดีต่อรัฐบาลอินเดียและในอนาคตอาจมีการแสดงความจำนงอย่างเป็นทางการจากสหรัฐในการให้อินเดียเปลี่ยนมาทำข้อตกลงกับรัฐบาลสหรัฐมากยิ่งขึ้น ทางด้านพลเอกออสตินยังให้ข้อมูลต่อนะครับบอกว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ของสหรัฐมีคุณภาพดีที่สุดในโลกและฝ่ายที่เกี่ยวข้องของรัฐบาลสหรัฐเตรียมยื่นข้อเสนอที่สมประโยชน์ให้แก่รัฐบาลอินเดียซึ่งยังไม่มีความเห็นอย่างเป็นทางการต่อคำกล่าวของทางด้านพลเอกลอยออสตินนะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐนั่นเอง แม้ในระยะหลังรัฐบาลสหรัฐประสบความสำเร็จมากขึ้นในการเจรจาซื้อขายอาวุธยุทโธปกรณ์กับอินเดียแต่จนถึงตอนนี้สหรัฐยังถือเป็นผู้ค้าอาวุธรายใหญ่อันดับ 3 ของอินเดียเท่านั้นโดยมีส่วนแบ่งตลาดระหว่างปี 2560 ถึง 2564 อยู่เพียงแค่ 12% ขณะที่รัสเซียครองส่วนแบ่งตลาดมากถึง 85% ทั้งนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าสหรัฐคาดหวังให้อินเดียลดการนำเข้าอาวุธประเภทใดจากรัสเซียอย่างไรก็ตามถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี 2561 อินเดียตกลงสั่งซื้อระบบป้องกันทางอากาศ S-400 จากรัสเซียอย่างน้อย 5 ชุดมูลค่ารวมมากกว่า 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราวๆ 167,500 ล้านบาท ขณะที่สหรัฐเตือนอินเดียตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่ารัฐบาลอินเดียต้องเผชิญกับความเสี่ยงตามกฎหมายต่อต้านปรปักษ์ของสหรัฐอเมริกาด้วยมาตรการการคว่ำบาตรที่สภาคองเกรสบัญญัติขึ้นเมื่อเดือนสิงหาคม 2560 เพื่อจัดการกับรัสเซียโดยเฉพาะและจีนเป็นประเทศแรกที่ถูกลงโทษตามกฎหมายนี้โดยกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐขึ้นบัญชีดำสำนักงานพัฒนายุทโธปกรณ์หรือว่า DREDD ของกระทรวงกลาโหมจีนเมื่อเดือนกันยายน 2561 จากการที่ไปสั่งซื้ออาวุธของรัสเซียที่รวมถึงอุปกรณ์เสริมสำหรับระบบ S-400 นั่นเองนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยพยายามที่จะใช้อิทธิพลของตัวเองนั้นไปบีบบังคับให้อินเดียนั้นลดการสั่งซื้อเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วบอกว่าจะต้องมาทำสัญญาในการซื้อขายกับสหรัฐให้มากขึ้นนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้อินเดียนั้นก็ยืนยันนะครับว่ารัสเซียถือว่าเป็นพันธมิตรที่สำคัญดังนั้นเนี่ยอินเดียก็จะต้องมีการนำเข้าเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ก็คือจะซื้อเรื่องของพลังงานจากรัสเซียมากยิ่งขึ้น ซึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศของอินเดียเนี่ยคุณพรหมยัน ชัยสังกรนั้นก็เคยออกมาบอกนะครับว่าเป็นกิจการภายในของอินเดียสหรัฐนั้นไม่เกี่ยวครับ